เอาไปเลยเออ
ベストポジション。
อ้าวจบ
ชูมือหลายทีแล้วมีเพื่อนเป็นกอและ รู้จักกันค่อนข้างสนิทกับกอและเลยนะครับ
โดนไอ้เงียนตีตบนะระวังโอ้โห
โอ้โหจบจัด ขอกำลังใจหน่อยครับ เล่นจนท้อจนเครียดแล้วเพื่อนก็ไม่มีให้เล่นด้วยโซโล่ตลอด โอ้เดี๋ยวเข้าชมรมพี่มานะครับ เพื่อนเล่นเยอะแน่นอนนะครับปูลินไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวมีเพื่อนเล่นแน่นอนนะครับ เล่นเกมอย่าไปท้อนะ เราอย่าไปหวังว่าเราจะได้ดาวนะครับ เล่น เต็มที่ก็พอนะครับ เล่นให้สนุกนะ ถ้ากดโซโล่นะครับ ผมรบกวนปิดไมค์กับรูปลำโพงขวาบนด้วยนะครับสำหรับคนที่ ที่รู้สึกเล่นแล้วเครียดนะ เล่นแล้วแบบถ้ามีคนเปิดไมค์ด่าเราเราจะรู้สึกไม่ดีนะครับ ปิดลำโพงไปเลยจบนะครับผม แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ ตาม step เรานะครับ เอาที่ เราแบบสุดความสามารถแล้วมันแพ้ก็คือแพ้นะ เดี๋ยว rank มันจะไปอยู่จัดอันดับตามที่ตามฝีมือเราเองนะครับ เล่นไปเถอะ มันก็จะวนอยู่ตาม rank ที่เราฝีมือเราเล่นได้แค่ไหน rank ก็จะอยู่แค่นั้นนะครับ เล่นรัวๆไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าจะแพ้หรือจะชนะ อืออ่าแล้วสกูเขาไม่ได้ไม่โดดนะครับ
一本じっくり。
ทดสอบก่อน ทดสอบก่อน เราดังทดสอบไปก่อน
ปิด ปิดไอ้งี้ชุดให้หน่อยนะ
ได้เลย เดี๋ยวจัดให้ สกูปิดสกูลิงิชุดนะ เฮ้ย ตำแหน่งไม่ถูกต้องเฉย เฮ้ย เอาว่าสกูปเอาจริงว่ะ เซนเตอร์แย่งกัน rebound นะครับ โดน โอ้โห
リバウンド桜木。
ตอนนี้น่าจะ rebound สู้เขาไม่ได้นะ เล่นใต้แป้นดีกว่าเข้ามาเลย
なめんな。
ได้
เข้ามา อ้าว แล้วมิซี่ตัดบอลแบบนี้น่าเกลียดเกิน
โอ้โห โอ้โหไม่ถึง
โอ้โห แล้วแบบ
แม่งใช้หลุด
sprint ไม่ได้นะ
บล็อก
なめんな。
ไป
<laughs> เสร็จแล้วว่ะ steal นะจ๊ะ สวยครับสกู๊ป
面白い。
อ๋อ ลองคำนวณเวลาที่พี่ stream ดู ถือว่า อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เก่งเลยนะ คำนวณเวลาแล้วค่อยมาดูนะครับ ว่าพี่ stream ช่วงเวลาไหน แล้วหาเจอนี่คือเก่งมากนะ
俺が海南のリバウンダーだ。
แล้วมิสซี่เขาโคตรซวยเลยอะมันไม่ลง
俺が海南のリバウンダーだ。
มัน <laughs> ไม่ลงเลยอ่ะ เออ มันต้องลงแล้วแหละมิสซี่ขอบคุณสิบดาวครับสั้น
どうした。ごてん以内に抑えるんじゃなかったのか。
ไม่ต้องหลงมิเจ้ชุดนะเพราะว่ามันหมุนชุดอย่างเดียวเลยมันไม่เคยชุด
ชายาสนอนชันชุบส่งสิบ
โอเค
ปกติ
ดาว โอ้เยโอ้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 เยเชียบตัดยางเราทำไมยันน้องบ่าวต้นเพราะเธอเป็นเพื่อน
どうだ、また決めたぜ。
เพลงอะไร
ฉัน
<laughs> เพลงอะไรไม่รู้พี่ไม่รู้จัก
นะมันหมุนชุดอย่างเดียว
โอเค ลงแล้วจ้า
ลง
負けねえ。
ขอบคุณสิบดาวครับขอบคุณ
負けねえぞ。
ธนาปาโซปาเปียส่งสิบดาว
ครับ
ขอบคุณดาวสิบดวงครับ
ได้ได้สิบดวงเลยเหรอ โอ้ยโดนสกูแล้วว่ะ
恐ろしいやつ。
สวยครับ
城南が優勝するんだ。
ขอบคุณครับ ขอบคุณวินสิบดาวครับ เมื่อกี้ขอบคุณธนพัฒน์นะครับสิบดาวนะ
บอกแล้วไม่ต้อง
これが
อ่านดาวอ่านดาวอยู่ขอโทษ
โดนมันหลอกมันลอย
คุณวัชรกรเรืองศรีส่งสิบดาวบายพี่ผมไปนอนละ
อ่านดาวอยู่ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษ โอเค ฝันดีครับ ขอโทษครับ อ่านดาวอยู่ครับ
面白い。
ขอโทษครับ ขอโทษหลานกันอ่านดาวอยู่ ขอโทษมิจจี้หลานบอกว่าไม่ต้องโดดเขาม้วนอย่างเดียวนะเนี่ย เห็นปะทำไมต้องตกไปได้สักทีฮัลโหล
リバウンド桜木。
ปรับตำแหน่งก่อน คืออะไรวะงง เอาไปเลยเออ
อ้าว
ポジション。
ชูมือหลายทีแล้วไม่
ตก เยี่ยม
เออ อินสวยครับ
なめんな。
一本
ลงๆเน้นๆไปหล่อเท่สกู
じっくり。面白い。
มิจจี้บ้าชุดครับ เอ้ยทำไมเราตบมันไม่ได้วะมิจจี้
นี่ไงไม่กล้าชุดละ
ช้าเกินไป โอ้โหลงด้วย
どうした？ごてん以内に抑えるんじゃなかったのか。
พูดไม่ออกเลยช็อตนี้ นี่เรียบร้อยไงแซวอาตั้ม
ベストポジション。
เป็นกรรมแล้ว
ไงแซวอาตั้มไง นี่ไงแซวอาตั้มไง
โอ้โห
เดี๋ยวโอนไปดิ อาหลานกันนะนี่ มีเพื่อนเป็นกอและ รู้จักกันค่อนข้างสนิทกับกอและเลยนะครับ อ่าแล้วจ่ายไม่ได้นะเมื่อกี้มันติดกอ
นี่ไง
俺は最後まで
และ
ค่อนข้าง
諦めない。
อิน เฮ้ย ไม่สวยครับ โอ้ยสกู๊ป
ชายาล่อยิงชุดส่งยี่สิบดาว
ช็อตนี้สวยจัด สวยจัด
ไอพวกเด็กไม่มีไวไฟฉันก็
หล่อเท่
จะได้แล้ว
容赦するなよ。
ป๊อปไอพวกเด็กพ่อแม่ไม่รักบายเศรษฐพงศ์
ทวงทวง
一本じっくり。
มีบูลลี่เศรษฐพงศ์ด้วยนะ ขอบคุณสิบดาวครับ
王者海南をなめんな。
จัดไป
เฮงอาเจมูลมังส่งสิบดาวส่งหนึ่งพันดาว
เมเจ
โหส่งส่งพันดาวเลยเหรอ
โอ้โห
ส่งมาทั้งหมดหนึ่งพันกับอีกสิบดาวใช่ไหม
絶対勝つ。
ส่งแบบหล่อเท่นะ ส่งสิบดาว ส่งพันดาว หนึ่งนาทีสิบเจ็ดวินะครับ
ไม่ต้องต่อไม่ต้องต่อ
เกมนี้สูสีมากๆนะ จัดไปดิครับ สิบหกเท่าไป
どうだ、また決めたぜ。
แต่มิซึอิเขาอันติไปแล้วนะครับ ไปนอนแล้วครับ ไปพี่วันเอ่อฝันดีนะครับ ให้ไปนอนฝันดีครับ ช้าเกินไป
絶対
<laughs> ซากุเอาหน้ากระแทกไปนะ
俺が海南のリバウンダーだ。
แต่ว่าไม่ลงนะครับ
絶対勝つ。
โอ้โห rebound ยากเหลือเกิน
โอ้โห ลงจนได้วะมิซึ
อ่าฮะครับ
ทำไมเราตกไม่โดนวะเนี่ย
สนใจไปอยู่ใต้แป้นไหมเดี๋ยวตอบไปเจง
ไม่ไม่
一本じっくり。
สวยครับ แต้มเดียวเอง เดี๋ยว rebound ได้ลูกนึงก็เกมเปลี่ยนแล้ว
เออ
勝利を
เออ
แค่นั้นแหละ
呼ぶ男と呼びなさい、私のことは。
ทำทำแต้มไว
ไอ้นี่มันไว
จัดไป
俺こそスーパールーキーだ。
แต้มเดียวแต้มเดียว สวยโอ้โหไม่โดนว่ะเอ้ย
โอ้โห
絶対か。
ลีสู้ยังไงลีสู้ยังไง
โคตรรอเออ
ใช่
ขอบคุณสิบดาวครับ สวยหล่อเท่
ชายานอนคันชุดส่งสิบดาว
来い。
เอส เอ ฮูปสู้สู้นะ
เฮ้ยสั้นส่งสิบดาวมาบอกสกู๊ปสู้ๆนะโดนเลยครับโอ้โหเสียดายจะจัดเลยช็อตนี้เราล้มนะครับ อือสองแต้ม
ไม่ถึง
負けねえ。
ทวงทวง อาต้ามี ulti
負けねえぞ。
ใคร
สกู๊ปมี ulti ปะ
โอเค
ไม่ตายอ่ะเดี๋ยวให้สกู๊ป ulti ดีกว่าสกู๊ป ulti ตบยากกว่า ทวง อย่าให้กอแล้วนะไม่ใช่เพื่อนเรา
โดนโดน โดนไอ้เงียนตีตบนะ
เข้ามาสกู๊ปเข้ามา
โดนไอ้เงียนตีตบนะ
ナイスパス。
โอ้
ベスト
ระวัง
โหจบ
ポジション。
โอ้โห
จัด
落ち着け。
เอื้อทิ้งตัว ทิ้งตัว
โอ้เจ๊กเก็ตก้อน
พูดไม่ออกเลยช็อตนี้ พูดไม่ออกเลยช็อตนี้
ช็อตโยน ช็อตโยนในตำนาน
ก่อนแรกครับเป็นเพื่อนของเรานะครับเราต้องสนับสนุนเพื่อนเรานะทั้งวันนี้
จะชนะแล้ว
อุตส่าห์บอกหลานนะอย่าไปส่งให้กอแรกนะครับ ตำแหน่งมันทับกันนะเมื่อกี้เราจะส่งให้เซนโดมันจะหมดเวลาแล้วอะ โอ้โห กอและบอกเพื่อนซีขอบอลหน่อยอ่ะได้ครับขอมาเราจัดให้นะครับส่งไปดิ น้ำตาจะไหล อะไรกันครับเนี่ย เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นครับเซนเตอร์นิ่งช็อกไปแล้ว <laughs> ไม่ออกจากห้องมาเลย ก็น่าเลยดิพี่เพิ่งบอกไปเองเออแล้วส่งให้เขาเองอ่ะเออไปเลยก่อนแล้ว เพื่อนกัน